ไม่สงค่าเมื่อในมาพบทบขาว Tai numtai ในค่ะเนาะ เมื่อในขาวเตมาเฮ็ดนี้ลาย เฮ็ดไข่ทรงเครื่อง อำนั้นเป็นไข่ ช็อตในค่ะเนาะ taimtai ห้องไข่ช็อต อ่า ขาวได้มาเฮ็ดนี้เมื่อในเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ได้ในค่ะเนาะลายเฮ็ดก็เหมือนกันเลยค่ะเฮ็ดกัน ง่ายๆเลยค่ะ ก้อยกะอ่อนตั้งสุด อ่อนฮัดติกกะต้วยลายเฮ็ดนั่นพี่น้องเขาแต่ก็เขาอย่าไปลืม กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ปันในค่ะเนาะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนปันในค่ะเนาะมันจะมีนำนำค่ะ อ่อนตั้งสูตรเราก็เอาไข่ค่ะเนาะเอาไข่มาล้าง ตั้งนองให้มัน ให้มัน สะอาดสะอาดในค่ะเนาะ ข้างนอกข้างใน มันได้นู กูเจอกูเมียวค่ะเนาะเป็นขี้ผุนนะเป็นขี้งาเนี่ยมันได้ติดมาค่ะเนาะเราก็เอามาล้างก่อน ล้างให้มันแคมแคมล้างให้มันหมดใสค่ะเนาะ ก่อนเราได้ก็เฮ็ดค่ะ ล้างกูโหยกูโหยค่ะ พอเฮ็ดกิน พอเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดกับอิดกับอิดได้ก็ได้ค่ะเฮ็ดหมัก เก้าหวยสิบหวยจั่งใดก็ได้ค่ะอันไหนขาวเฮ็ดนี่ อันไหนมาเฮ็ดนี่ที่มีหมัก สิบหวยนี่ค่ะ พอยก็เราก็เอามีดมาแตงค่ะเนาะ มีดมาแตงที่ไข่ค่ะ แตงให้มันป่อง พอมันป่องแล้วก็เราก็มาคาก ให้หูมัน ใหญ่อีกนึงให้มันปอ จางถอก เอาไข่ทั้งในมันออกนี่ค่ะเนาะ เราก็มาแตงให้มันป่องแล้วก็เราก็มามีหูมันให้แคมอีกนึง พอได้เฮ็ดขายอ่ะเนี่ยมัน ได้อันนี้อีกนึงค่ะเนาะมันได้หางดีอีกนึงค่ะเนาะเราก็มาถอก ถอกไข่ทั้งในออกค่ะ ถอกถอกออกให้หมดค่ะตั้งไข่ขาวไข่เหลืองให้ออกหมดค่ะ ไว้เปลือกละลายก็ พอยก็เราจะได้เอาเปลือกในขึ้นกับล่างแหนะ ถอกให้ออกหมดค่ะแตงกูหวยกูหวยแล้วก็ถอกไข่ในหมดหมดค่ะถอกเอาออกหมดค่ะ
ออกมักอ่อนหงก็นางเอ้ยตั้งหักใจตึนปีอำหงสายเลินมืดกว่าเมื่อยำขึ้นอำโตโกสังปอใจมีมจำอันลมลาสู่เตอำยาน ปังลายเยอก็ฮือขึ้นเฮาตั้งหักใจนั้นเยอตอนเลอลอยสูงลุกเยอที่เมืองคนไปตันในนาพอเตียกตั้งหาปี ตั้งหักใจเยอลือกูเจอ เยา หากไปก็เป็นแหง เฮาเลสู้ความโอยก็เป็นแหงใจ ตั้งเฮาเขาลำตัว เฮาเลสู้อันหักกันปานสืบปานคำว่าจังกัน ถึงว่าอำมี ตั้งหักเยอปีเฮาผู้นั้น หา อันเตมาเตียกเมืองอำหัน อยากนำกูสู่ปันมาจอมตั้งหักใจเป็นปุนตาสู พ่อแม่คนแก่หันจอมเฮา ตาเตเป็นเฮินคือคมเลยจากปาน ยิบมือกองสอถึงลีลา หมอกมักอ่อนหงก็นางเอ้ยดังหักใจตึนตีอำหงสายเลือนมืดกว่าเมื่อยำขึ้น อำโลโกสังพอใจมีหิมจัน อันลุมลาสู่เตอำยาน ปางตายเยอก็ฮือขึ้นเฮา ดังหักใจนั้นเยอตอนเลือลอยสูงลุกเยอตีเมืองกน ไปตันในนาพอเตียกตั้งหากปี ตั้งหักใจเยอลือกูเจอ เยา ให้ไปก็เป็นแหง เฮาเลสู่ความโอยก็เป็นแหงใจกาเฮาเขาลำต้อย เฮาเลสู่อันหักกันปานสืบปานความว่าจังกัน เป็นว่าอำมี ตั้งหักเยอปีเฮาผู้นั้น หา อันเตมาเตียกเมืองอำหัน อยากนำกูสู่ปัญหาจอม ตั้งหักใจเป็นปุนกาสู พ่อแม่คนแก่หันจอมเฮากาเตเป็นเฮินคือคงเลยจากปาน อีกมือกองสอถึงนี้นา
อ้าว ไข่ทรงเครื่อง
กิน อืมอันนี้
อันนี้แก อันนี้แกค่ะ แก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากินไข่ทรงเครื่องกันค่ะ
มากินไข่เสื่อมเครื่องกันค่ะ
หรือว่าไข่ซอส
ก็
นี่มันร้อน
อ้าวมันร้อนสิ ก็บอกนะเต้า หอมหอมมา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 
อ๋อ หอมชื่นใจ อร่อยมาก เกลือกัน
โอ้ยมันฮ้อน อะไรละละ ฮ้อนแต่ฮ้อนวะ
ออกมาจากเตาใหม่ๆฮะ ออกมาจาก
อืม
ยกมาจึงลูกยกมา ใหม่ๆครับรู้เลือด เลือดเลือดเลือด
ร้อนที่สุดเลย โอ๊ย อืม แซ่บ แซ่บอีหลี
ของหวาน
หวาน
อ่า
เทียบมาสิ แต่ร้อน
อ้าวโลน่ากินมากน่ากินมาก
แต่แบบมีแบบถุงก็มี แบบเป็นค่ะ ขอบคุณ
อ่ะชนกัน
หนึ่งสองสามตึ้ง
ตึ้ง
นี่เป็นจ๊อกเลย วิธีการกินก็ ร้อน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  อืม
นี
ไม่เอาซอสแม็กกี้เหรอ
่ อ๋อไม่ต้องเอาซอสอย่างทั้งนั้น อืมเอาละ
กินกับข้าวก็ได้
กินหลายก็ได้กินกับข้าวก็ได้ไหมครับอ่ะ อ้าวชนกัน
ชนเนี่ยชนอะไรนะ
อ้าว
ร้อนจี
แบบบอกเพื่อนก่อน อ้าว
อ้าย
แบบให้ไหนกันอ้าว
มันทอดนะ
อืม
ก็จะ อืม อ่า แต่จุงก็มี อ่า อืม
อร่อย หวาน
ชุ่ม
หวานเปรี้ยวๆค่ะ คนไทยเขาได้เนาะ เขาเลยขึ้นเอาไม้ขึ้นเอาไม้เสียบ ขึ้นเอาไม้เสียบแล้วก็ เฮ็ด
ขาย
เฮ็ดสามสามลูกเนาะมีสามลูกเนาะ
แล้วก็ขาย
สามลูกก็สวัสด
ห้าบาทนั่นดี
อืมก็ซื้อกินเป็นสวัสดเนาะสวัสดมีสามลูกอันนี้เขามาเฮ็ดกินก้อยเขา
ไปเปลี่ยน ไม่ต้องเสียเงิน
เขาก็ ซื้อเออไข่มาเอ้มาเฮ็ดกินก้อยเขาโอ้ สวัสดในไรนำนะคะ เขาซื้อกินเพื่อสวัสด และอินก็ได้สามหวย นี่ค่ะเนาะ
แปดถุงก็มี
พอใส่พอใส่ในในไข่ในเพราะว่ามัน มันเหลือเนาะเขาก็ ขึ้นเอา ขึ้นเอาก็ใส่ในถุงเอาใส่ในถุงแล้วก็เอาหนึ่งเอาหนึ่งลอ
กินไปแล้วถุงหนึ่งอร่อยแซ่
เอาหนึ่งลอ
บอีหลี
เพราะว่าย้อนเปิย้อนเปิในไข่ในไข่ในเฮาเฮาเฮ็ดซีบนี่ก็พอใส่น้ำร้อยอินนี่
ไม่ไข่ตุ๋นดึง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 
มันก็ได้เหลืออินนั่นขนาดเนาะ วานนะคะ
อืม
วานนะคะ เต็มลูกเต็มลูกคันได้นะ เต็มลูก
อืม